เมนูไข่ส่วนใหญ่ก็จะวนอยู่ที่ต้มเจียวดาวนะครับ ทั้งๆที่เมนูไข่มีอยู่เยอะมากๆ เป็นเมนูที่น่าจะประหยัดที่สุดแล้วครับ วันนี้งบน้อยอร่อยด้วยชวนเพื่อนๆมาทำไข่น้ำกันครับ และขออนุญาตตั้งชื่อให้เมนูนี้ว่าไข่น้ำยามยากนะครับ ใครอยากซดน้ำร้อนๆทำง่ายๆได้กินไว ตามมาเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของไข่น้ำนะครับ สูตรงบน้อยอร่อยด้วยนะครับ ก็มีไข่ไก่ครับ มียอดตำลึงครับ พริกไทยป่นครับ มีหอมแดงซอยครับ ต้นหอมหั่นท่อนครับ ขึ้นฉ่ายหั่นท่อนซีอิ๊วขาวแล้วก็ซุปก้อนรสหมูหรือรสไก่ก็ได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีน้ำซุปก็ใช้เป็นน้ำซุปเลยนะครับ ไข่น้ำเมนูง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตอกไข่ใส่ชามนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนนะครับ บี้ไข่แดงแตกแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปตีไข่นะครับ สูตรนี้นะครับ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ บี้ไข่ให้แตกไข่แดงนะครับ ประมาณนี้ ก็พักรอไว้เลยครับ เราต้องการให้มันเป็นสองสีนะครับ แดงมั่งขาวมั่งนะครับ ตอนเราใส่ลงไปในน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบตีก็ได้นะครับ แบบตีก็ มีคนทำนะครับ ตามเราชอบนะครับ ส่วนผักก็ไม่ต้องใส่หมดตามที่ผมใส่ทั้งหมดก็ได้ครับ ใส่บางอย่างก็ได้ครับ ตามที่เรามีครับ เมนูง่ายๆไปซีเรียสครับ ผมจะใช้กระทะทำนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคนถามอีกครับว่าทำไมแกงแล้วใช้กระทะนะครับ ก็คือจะได้ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นชัดนะครับ อุปกรณ์ทำได้หมดครับ ตามสะดวกครับ เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ใส่ซุปก้อนลงไปครับ ใครมีเป็นผงน้ำซุปหรือว่าเป็นน้ำซุปเลยนะครับ ก็ใช้เป็นน้ำซุปเลยครับ ไม่ต้องใช้น้ำเปล่าใช้ซุปก้อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ทำแบบนี้ได้ครับ พอน้ำเดือดซุปก้อนละลายนะครับ ใส่หอมแดงซอยลงไปครับ หอมแดงซอยหรือหอมแดงบุบพอแตกก็ได้นะครับ ถ้าไม่ซอยนะครับ เติมพริกไทยป่นลงไปหน่อยครับ เพิ่มความหอมนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ชิมน้ำให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการก่อนนะครับ เราจะทำน้ำให้เสร็จเลยนะครับ ใส่ไข่ใส่ผักไปนั้นจบเลยนะครับ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็หรี่ไฟลงหน่อยครับ เป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ เตรียมใส่ไข่ครับ เราก็ไม่ต้องไปคนไปอะไรมันนะครับ ปล่อยมันสักพักนะครับ ปล่อยมันเซ็ตตัวก่อนนะครับ ไปคนแล้วมันจะคาวนะครับ มันจะคาวได้ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกินคาวของไข่นะครับ ที่ผมไม่หรี่ไฟลงมานะครับ ถ้าไฟแรงมากๆนะครับ มันจะติดก้นหม้อก้นกระทะนะครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวเราก็เริ่มขยับได้ครับ ประมาณนี้ครับ ให้มันเป็นก้อนเป็นสีอยู่แบบนี้ครับ จะดูน่ากินนะครับ พอช่วงที่ไข่เซ็ตตัวแล้วนะครับ ก็เร่งไฟขึ้นมาได้ครับ ก่อนที่เราจะใส่ผักนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ พอไข่เราสุกนะครับ ก็ใส่ผักเลยครับ ต้นหอมก่อนเลยครับ ขึ้นฉ่ายครับ ตามชอบเลยนะครับ ใครชอบเป็นผักชีเป็นอะไรก็ใส่ได้นะครับ ผักตามที่เราชอบเลยครับ เพิ่มความหอมครับ อันนี้ผมก็จะเพิ่มเป็นยอดตำลึงนะครับ ตำลึงข้างบ้านสวยๆครับ ครับประมาณนี้ครับก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ไข่น้ำครับสูตรงบน้อยอร่อยด้วยครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับเมนูง่ายๆครับซดน้ำร้อนๆอร่อยเลยครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ